ไปช่างสัปเหร่อ ครัวแตกนะคะ กลับมาจากเอาสายพานไปส่งคันหน่อยว่างั้น กลับมาคันนี้จอดอีกแล้ว อ้าวลูกพี่ บันเทิงแฮงมื้อนี้ จะอีหยัง
ค่อยบ่พอ
นี่เอาต่อใส่แบตโดยตรง มันบ่ต้องใส่ตู้เชื่อม บ่ มานี่ละ อันนี้ละ มา
มา มา มา มา
น้ำรอย่านน้ำหัวเขาเกี่ยวเขา
อะไรลูกพี่ มันเป็นหยัง
ต้นตอ
ฮะ
ตำตอ นี่มันคือถอดบ่ออกวะ
แน่บ่เห็นตอบ่ คือได้ตับตอ
พอขางเทพก็เลยจะไปเห็น
หน้าผู้ซอย ผู้ซอยคือบ่บอก
บ่ฮู้เด้ บ่แม่นหน้าเฮา
เจ้าสิเฮ็ดนี่หยัง
มา มา เสียบตัวนี้ มันค่อยบ่ตัด
แม่นบ่
แม่ไปพุ่นว่าหันกับหมากัดขา
กัดขาไทย
กัดจังขา ดึงกางเกงเฮาดีรถบ่ล้ม
เฮ็ดจั่งใดมัน
เอาสายพานไปส่งเขาว่าหัน โอ้ย กระทั่งหลุมเนาะ ก็บ่ได้ขี่ไว ดีนะบ่ได้ขี่ไว ว่าซั่นนะ ตีลังกาไปแล้ว ดีนะกัดบ่ถืกขา กัดถืกกางเกง
บอกแล้ว ขาไป ว่าให้อวยทางมันจังบ่ตากแดดล่ะ
ขาไปมันกวดอยู่ บัดขากลับมันบ่ได้กวดหยังเลย มันโดดใส่เลย มันแล่นไล่ข่อย เฮ้ย ฮ้อน เมื่อย เป็นจั่งใดดอก อยากสิหลับกลางอากาศแฮงมื้อนี้ ฮ้อน ฮ้อน
มื้อนี้อันเด็กมันมีแมวคือบ่มา
ฮะ
มื้อนี้เด็กมันมีแมวคือบ่มา
อีหยังเด็กมีแมว
ตายคือบ่สน
โตบ่จ่ายค่าแรงมันดิ เขาใช้ระบบทุบบ่
แล้วมันใส่ได้บ่นี่
นี่เอาอันนี้ไปขีบคือข่อยว่านี่
ใส่บ่ได้แล้วมาหยัง
อันนี้ไปขีบแล้วแล้วเดี๋ยวเชื่อมแล้ว
เหลาอย่างดี โยนถิ่มเข้าป่าเออ
มา เออ ประตูเอาเลย
ตู้จะได้เอา
เอาโตเป็นผู้เชื่อม โตมาตู้อะ โตมาจิ้มไป อ้ายเป็นผู้เชื่อม
มันบ่อยู่แล้วมันก็แตก ทางนี้มันก็แตก แล้วก็เอาหา มันก็เอาคีบคีบ แน่นเปี้ยพุ่นน่ะเนาะ พุ่น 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 24 พุ่น เชื่อมได้ แค่ใดเอา แค่ใดเอา
ตัวไปเชื่อมไป อ้ายสิจับให้ เอาไปเอา
เอาไปก่อนเด้อ มันสิแตกใส่ตาข่อย
มาแห้งหมูแตกๆ ปัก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 
มันสิเป็นข่าวตอกแตกวะล่ะ
เออ ที่แรกก็บ่เฮ็ด
แต่เขาบอกเจ้าแล้วเจ้าเขาแต่เหลา
ปวด มันแห้งบ่ล่ะ
แห้งโพด
แตกๆ อยู่ไสอยู่นี่เต็มแตกซ้ำ หูจังซี่นะ มันเลียไปโดนแล้ว
หนีก่อนเว้ย อย่ามาสิเจ็บตา ทำไมมันเป็นไร ตามแห้งปานนั้นนะ
ไฟไหม้เนาะ
ไฟไหม้รถ
เป็นลวดเหลี่ยมมันแซมบางทีมันอันนี้เตรียมแบบ
เอาหม้อเดียวก็ได้เหนียว
หม้อเดียวก็เชื่อมบ่ได้อีก
โอ้ ก็ไฟอ่อนๆ ดี เอาน้อยเดียว เอา
เป็นตาเสียนี่แหม
อีหยังพากันเล่นหยัง ตอแตะ ตอแตะ ตอแตะ
โอ้ย บ่ได้ละ
เอา หยิบเสียว
บ่ได้วะ
บ่ มันส่ำนั้นแหละ มันอยู่แล้ว
มันสิอยู่อีหยังนี่
ฮะ
มันสิไปอยู่อีหยังซ้ำ
สั่นรอบเดียวมันก็หลุดออกมาแล้ว
ใส่เบอร์ 7 อยู่เถอะ คันสายน้ำมันหลุดแล้ว
น้ำมันหยัง เบอร์ 7 บ่มี
ไม่ได้หลุด เจ้ายังคันนึง เซ็งดิ
เบอร์ 7 สิบ่มีจังได๋ ซื้อกุญแจมา
โอ้ ก็ไปเฮ็ดตกน้ำหาย
นั่น
สองอันเลย
มันอยู่บ่นี่ มันอยู่บ่นี่
บ่อยู่ ที่อยู่อีหยังนี่ มึงสั่นดดๆ ดู
นี่ยังวะ
เอาบ่อยู่กับซ้ำเขาเกี่ยวได้ ว่าจะมีเบอร์ 7มีบ่เบอร์ 7
ตัวไหนสายตัวไหน
นั่นฟังพุ่นไต่อ่อน
รู้แล้วบ่
กำลัง
กำลังสิหลุด นี่แต่แนวเนาะ
ที่บ่จำเป็นระยะทางอะไรนี่สิก็ได้ อยากอายคน
อยากอายเห็นหยัง อยากอายคนว่าติ ตาเอ๋ สปอบ่ให้ทายเหรอสปอว่าอยากอายคน <laughs> ไม่ต้องไปอยากอายหรอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว เอากิ่งลงมานี่บ่รับเด้อ
สายพานเก่าที่นั่นหมดเอามา
สายพานใหม่
เอาเงินแม่ขึ้นรถแม่
แมน
คือว่าสายพานใหม่คือว่าไปให้เขาแล้ว
ก็ไปให้แล้ว
ไปให้แล้วก็ยังเหลือ
ก็เฮาเอามาสามอันบ่หัวมันกองอยู่หันสามอันเฮาเอามาหมดเลย
อยู่ในกระลังนั่น
แมน
เบอร์อย่างเบอร์ 57
กะตอนแรกถามว่าเอาเบอร์หยังก็ว่าบ่ฮู้เนาะเห็นมีสามเส้นก็เลยเก็บมาเบิดเลย
ดีมาก ถ้าไปเส้นเดียวเรียบร้อย
ในหนังมันลงเห็นไม่จอยซื้อมาอยู่ไง
ต้องให้ล้างเป็นขึ้นแล้ว ไอ้มันมีอยู่ตัวนึงเขาเอาใส่อยู่กับเจ้าเลย
มันหัว แล้วเราจะขึ้นจังใดนี่ อีพ่อกู กิ่งลงนี่นี่แพ้ฉีกหมอดาอีก เอ้ย
ตัวนี้นี่ไตออยนี่ ไตหมอน้ำหยอด